ช่อง สาม ร่วมกับเซิร์ช ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ เสนอแฟนคลับช่อง สาม
สวัสดีครับ ผมขวัญเชษฐ์ชวินชูปทุมนะครับผมก็มาอยู่ในช่วงกินกับดาราวันนี้นะครับผมพามาที่ร้านทาโกโนยะนะครับผมเป็นร้านชาบูชาบูเกรดพรีเมียมนะครับร้านนี้เมนูจะเด็ดขนาดไหนเนี่ย ตามผมไปดูเลยดีกว่าครับไป เอาละครับท่านผู้ชมอาหารก็มาอยู่ตรงหน้าผมเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปชิมกันเนี่ยผมอยากจะมาแนะนำก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ด้านขวานี้นะครับเป็นบุฟเฟ่เซตนะครับผมชื่อว่า premium course เป็นบุฟเฟ่ premium course นะครับผมส่วนอันกลางนี้เป็นเซตหมูนะครับชื่อว่าหมูคัตสึโทจินะครับผมส่วนเซตซ้ายมือนี้นะครับผมเป็นสุกี้เนื้อนะครับผมชื่อว่าทาโกโนยะ beef นะครับผมไปรออะไรล่ะครับท่านผู้ชมไปทานกันเลยดีกว่าครับ พอเราไปทานของคาวเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราต้องมาปิดกันที่ของหวานครับผมไอศครีมชาเขียวพาเฟ่นะครับผม ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบชาบูชาบูเกรดพรีเมียมนะครับผมก็สามารถแวะมาที่นี่ได้นะครับที่ร้านทาโกโนยะนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สาขา The Walk นะครับเกษตรนวมินทร์นะครับผมและตอนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย
ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์